เข้าไปบ่ได้ดอกกันว่านั่น ตักอยู่นอกก็ได้เด้ล่ะ
นี่อ่ะนี่อ่ะเอา โดดแล้วโดดแล้ว <laughs> โอ้บาดเนี่ย โอ้โถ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 
อืมตายบ่ฮอด
เอาตาเสิร์ชโดดแล้วแม่ตาเสิร์ช <laughs> สองบาทเลย เอาบาทเนี่ย โอ้บาทเนี่ยเอาแล้วบาทเนี่ย มาแล้วครับมาแล้วครับปลาบาทเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงครับ ปลาก็ถือช่วงนี้แต่ถ้าสวยมาแน่ผมก็บ่รู้ว่าปลามันสิถือบ่เนาะ น้ำหลายครับ ปาดผมบ่เคยเห็นเนาะ จักเทื่อครับผมบ่เคยออกมามุมนี้จักเทื่อ แม่นผมเห็นนะครับผมก็ไปทางนาผม ทางนาน้ำท่วมถ้าว่าน้ำออกแก้งนะครับออกฝั่ง เอาเอาเอามาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ยกปลาสะดุ้งแล้วล่ะเอ้ย ต้องเลย
เอาอยู่อยู่มุมนี้ <laughs> แล้วบ่ติ นะครับปกตินี่มุมนี้ผมได้นั่งเด้อันนี้ผมนั่งบ่ได้ซะบ่ขี่รถมา <laughs> เขาเจ้าบอกว่าเอาตัวมานั่งก็นั่งบ่ได้
น้ำเพียงเอวพุ่นเด้อล่ะเอ้ยทั้งหลัง
<laughs> ครับครับ นี่ครับตั้งแต่ทางยางน้ำก็ท่วมเด้อครับ ปลาก็ขึ้นมาบ่อนอยู่พี่ละ <laughs> โอ้ยโอ้ยโอ้ย น้ำปีนี้ <laughs> น้ำปีนี้มาอยู่ครับน้ำมาอย่างมาอยู่ เฉพาะเขาเจ้าขี่รถไก่ครับเพิ่นบอกว่า ยาวโต๊ะมาเถาะ อุ้ยหมองนั่งว่าซั่น โอ้ย <laughs> มันก็บ่คิดว่าน้ำสิหลายปานนี้ครับผม สิมีฮอดหม้องยืนบ่บุ ถ่ายไปก็สิระแวงไปครับน้ำมันขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยว ห่วยเขิงขาเราตัวนี้ไหม โอ้ตกหลุม ไปครับฮอดหม้องฮอดท่าแล้วจะค่อยว่ากันใหม่ครับผม ว่าสิเป็นจั่งใดเนาะปากก็คือจั่งบ่อนดีอยู่ มีผู้ยกบ่น้อ
ยายมายกอยู่นี่
เว้า อึ๊บ
ไม่สมมัดเขาไหนเถอะ
ปาดโธ่น้ำแหมน้ำแหม
อืม
ปาดโธ่ปาดโธ่
น้ำแม่แต่ว่าน้ำไหล
เป็นไดยายอยู่นี่ถูกบ่
โอ้ยเท่าละสองสามตัวนี่ล่ะล่ะอ้าวเจ้ากับบ่มี
เอ้า
น้ำมันหลายคัก
โอ้นั่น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 
ปลาแปบอยู่บ่นี่
ปาดโธ่ปาดโธ่
ปลาบ่แปบอยู่บ่นี่
ขึ้นเรื่อยๆอยู่แม่นบ่ยายน้ำเนี่ย
ขึ้นเรื่อยๆแหม
ปาดปาดปาดโอ้ขี้กระเดียมมันตีน <laughs> อ่าหมุนก้นแล้วไหมนั่นกระเดียมอยู่ นะครับ
น้ำคักน้ำแน่
โอ้ผลงานมื้อนี้ครับผมผลงานมื้อนี้เหลียวเห็นบ่บุ
เราเห็นบ่
โอ้
อืม
ตัวงามอยู่ครับปลาตัวงามอยู่
ตัวงามปลาซุ้มสามเส้น งามงามป่ะ ไอ้เจ้ามันกินแซ่บๆอยู่วันนี้มันต้องให้
ปาดน้ำครับใน โอ้ในรอบปีเลยครับที่น้ำหลายปานนี้
ไม่บอกอีก
ในรอบปีนี้
อันต้องงดอะแม่หลานเลยอันนี้เดี๋ยวมันขึ้นมาอยู่เรื่อยๆนะว่าคนมันดีกว่า
อ๋อ มีอยู่เรื่อยๆบ่ยาย
มันเรื่อยๆ
นะครับน้ำยังขึ้นอยู่เรื่อยๆนะนะครับเบิ่งตั้งแต่พวกไม้พวกอิหยังมันลอยมานะครับแล้วก็ฟองน้ำฟองหยังเนาะ โอ้ย นี่นะครับ น้ำขึ้นสูงแห้ง
ในรอบปีปีนี้แหละ
ครับ ในรอบปีนี้ครับ นั่น มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เป็นไดเป็นไดโอ้โหปลากระหูไว้บ่โดดเว้ย
อ่ะ ปลากระโหปลากระลุดกระโห
ยกจากเส้นยาย
ปลา
โอ้
ปลาลุด
มันแล้วแต่หม้องครับบัดนี้บ่ได้ถืกซุคนเนาะ แต่มื้อแลงนี่ก็บ่แน่ครับ แต่ว่าน้ำน้ำสิมาเรื่อยๆอยู่แม่นบ่ยาย
น้ำขึ้นมาเรื่อยๆ
ว้าวมันสิได้ได้ยืนโดนบ่ละบาดเนี่ย
มันอย่างล่ะก็หลุดจังซั่นน่ะหงายขึ้นทั้งหลังเจ้ <laughs> เอาอันขึ้นทั้งหลังเอาขึ้นทั้งหลังพุ่นน่ะ ค่อยสูดมาอันนี้เอา หงายหงาย ขาสะดุ้ง อ้วน แมงเป็นไงดิ <laughs> น้ำขึ้นเรื่อยๆมันเพียงเอวย้ายก่อน
อืม เอา นะโดดแล้วมีบ่เป็นจั่งใดครับมีเห็นตัวหนึ่งล่ะ สองตัวครับ อ่าพอได้เก็บอยู่ครับ
ได้เก็บอยู่
สำหรับเช้านี้
น้ำมันหลายมันจะมันสิไปจั่งใดเนาะ มันบ่สวดให้ อืม
เอาละครับช่วงนี้ก็ น้ำหลายครับ ป๊าดผมบ่เคยเห็นเนาะ จักเทื่อครับผมบ่เคยออกมามุมนี้จักเทื่อ แม่นผมเห็นนะครับผมก็ไปทางนาผม ทางนาน้ำท่วมถ้าว่าน้ำออกแก่งนะครับออกฝั่ง เอาเอาเอามาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่
เบิ่งขาสะดุ้งแล้วล่ะเอ้ย มันสิเตะนะ มันสิเตะกล้องเด้อเตะ
อ่ะอยู่อยู่มุมนี้ <laughs> แล้วบ่ตึก
อืม
นะครับปกตินี่หม้องนี้ผมได้นั่งเด้อันนี้ผมนั่งบ่ได้ซะบ่ขี่รถมา <laughs> เขาเจ้าบอกว่าเอาตัวมานั่งก็นั่งบ่ได้
เพียง น้ำเพียงเอวคนเดียวนี่ล่ะเอ้ยเดี๋ยวอยู่ข้างหลังกูก็ได้จ้ะ
<laughs> ครับครับ
เดี๋ยวขาสะดุ้งสิถึกกล้อง น้ำมากขึ้นเรื่อยๆก็ยังว่าแต่เสือดน้ำไหลแห้งว่ะ
โอ้เสียดายว่ายายเข็มบ่มาครับคือสิแม่น เกษียณการยกปลาแล้วล่ะ
เสียงเด้อยายเข็ม ก็น่ะมวนปลายไหนไหนของตาเสือดพุ่นน่ะ
เนี่ยนะครับ ผมสิจอดรถไว้หม้องนี้นะครับเนี่ยหม้องนี้ จอดรถไว้หม้องนี้หม้องนี้สิย่างมาได้ครับผมสินั่งได้แต่อันนี้นี่เพียงแอวแล้วครับ นั่งบ่ได้เลย นี่จะได้ยืนจนปวดแอวแล้วครับบัดนี้
มีหม่องสินั่งหรอวะติ นั่งบ่ได้แล้วน้ำไหลปานนี้ เอ้านี่
น่าปลาบ่โดดครับผม
ปลามันโห่ <laughs> จนแน่มันจนแน่ กัน สองสามตัว เดือดออกมาแล้วแต่เสือนี่คือหัวจนวันนี้ล่ะ หวานถือเครื่องหนึ่งบาทละเจ้ากว่าตัวก็ถือ ตรวจตรวจหนังย้ายยกคือฟังพุ่นนะ
โอ้ยผมถ่ายบ่ฮอดแหล้วฟังพุ่น
เออตายบ่หอด
เอาตาเสิร์ชโดดแล้วแม่ตาเสิร์ช <laughs> สองบาทเหรอ เอ้าบาทเดียว โอ้บาทเนี่ยเอาแล้วบาทเนี่ย มาแล้วครับมาแล้วครับปลาบาทเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงครับ ปลาก็ถือช่วงนี้ แต่ถ้าสวยมาแน่ผมก็บ่รู้ว่าปลามันสิถือบ่เนาะ เพราะบ่บ่เคยน้ำบ่เคยมาฮอดพี่จักเทื่อครับ ผมก็บ่รู้ไอ้เวลาขึ้นของปลา
ร่วงของจ่าเลย เป็นตาฟัง หันหันดากเข้าป้าแล้วมันจะเสียได้มันหันไปได้ไหมอีก
บ่เห็น
เอาซื้อทางวะ หันบนควรบนควรเรื่อง น้ำป่ามันก็ถือก็บนมือล่ะน้ำหลายเพราะว่าน้ำหลาย
อืมน้ำไหลปลาถือกอยู่เบิดมื้อนั่นบ่ยาย
ป่าถือบนมือแต่ว่ามันน่ะสิ ห่างแน่น่ะนะ
อ๋อฮอดเที่ยงมาก็สิห่างแหน่จักหน่อย
เออมันเป็นช่วงมันเป็นเป็นช่วงเป็นนี่ล่ะ
อ๋อ เอาบาดเนี่ย
เพื่อมันก็ถือ
เอา
เบิดมือล่ะกันว่าน้ำมือ
<laughs>
เพื่อมันก็ถือ
โอ้ยปลาตัวงามอยู่ครับปลาตัวงามอยู่
ปลาสามเซนเนี่ยมัน ปลามันเป็นปลาตัวน้อยจัง
นะครับปลาก็ยังบ่อนอยู่เด้นะครับ
อ่า
ปลาบ่อนอยู่อั่น อยู่กลางๆพู้นครับบ่ค่อยสิเข้ามาพวกเข้ามาก็สิอยู่ใต้น้ำพี้ครับอยู่อั่น
คน
บ่ได้อยู่ผิวน้ำ หลายแหน่ก็พวกปลาแปบล่ะครับย่างลงมาก็มีปลาบ่อนแหน่จักหน่อยอยู่ย่างลงมานำถนนนี่ก็ได้
ตัวแง่ๆเนี่ยเป็นหยังใส่กล่องนี่หยังใส่กำนี่เป็นหยัง
อืม
ใส่กำนะเด้อ
บ่เอาแต่ปลาใหญ่ซั่นติ <laughs> มันฉีกสะดุ้ง
ปลาใหญ่บ่เอา ปลาใหญ่ไม่เอาเลยตัวใหญ่ๆนะ
โอ้ยมาแล้วครับมาแล้วครับแต่ปลาบ่โดดเนาะโอ้ปลาก็รู้เว้ย ปลารู้ครับปลาบ่ค่อยโดดเนาะ
อืม ก็หัวเสียบจ้ะ หัวเสียบนี่ดีจ้ะ
มันผ่าเขาอยู่
สามชิ้น ได้สองอย่างนะปลาให้ย้ายจริง คุณที่ตรงซ้ายย้ายอยู่ตั้งไหนวะ สดสดนะ
ก็บ่ได้เอามาบัดนี้
ที่หันละมันเข้าไปว่าได้ดอก
อันนี้ก็แม่
มันเข้าไปว่าได้ดอกกันว่านั่น ถ้ากินนอกๆก็ได้เด้อ
นี่อ่ะนี่อ่ะเอา โดดแล้วโดดแล้ว <laughs> โอ้บาดเนี่ย
มีหลักเงาอีกหลักนึงเนี่ยมีหลักเงาอีกใครอยู่
โอ้โถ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 
ปล่อยลงไปอันนี้แล้วก็
อย่าเอาดูหลายทั้งที่สิเอา อ๋อเขาก็สอบเลย
นี่อะไรที่เปกเดีย ที่เปกว่า
ย่ายามย่ายาม ไอ้ซุ้มมาได้เอาได้ไหม ไป เดินวับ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  เจ้าอีกำห่วยเจ้าจะปลาโดมาให้แท้ <laughs> เจ้าหรือ
ก้อยปลาโดสู้กินแซ่บให้ก็ยังเรื่อง
เป็นจั่งใดครับ บัดนี้มาลุ้นเบิ่งกัน นั่นเกาะสะดุ้งแล้วตัวหนึ่ง สองตัว นั่นครับ บ่ได้ปลาบ่โดดคือจั่งช่วง เอ่อ มาถ่ายนำยายเข็ม มาถ่ายคลิปนำยายเข็มเนาะ ปลาก็
โดดสิ
บ่ค่อยโดดครับ
ไฟขึ้นอีกแล้ว
ถ้าน้ำเพียงแอวผมก็สิหยับแล้วครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็
ฉันได้เพียงเดียวสิ
ขอแต่ให้มันเพียงแอวก่อน คันมันเพียงแอวก็คือสิยืนบ่ได้แล้วล่ะ <laughs> อยู่หม้องนี้
น้ำพองมันมาแห้งน้ำป่วยบ่แห้ง
นั่น นั่น นั่น
คันน้ำป่วยแห้งก็สินั่นอยู่
บ้าบัดเนี่ย อืม
โอ้ยน้ำพองน้ำฟูกระดึงมา
พอฟังทางป่ามดอยู่นี่นะ บอกหลักแล้วครับ เอาดึงเสียเปียก
เอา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 ลงแล้วไป
เอ้าหล่นตัวหนึ่ง
ลงไปตัวหนึ่งแล้ว
ได้บาทละสองสามตัวนะครับ ก็ดี ก็ดีพอได้เก็บอยู่ครับ หม้องนี้เนาะ
ก็ได้กินหอดบ้าน
ก็บ่คือจั่งหม้องอื่น พอล่อบ่ให้เข้าบ้านเด้อเด้อนี่
ก็รอให้มันอยู่ติ ปลามันนั่นอยู่มันชันหลายน้ำหลายโพด แต่ว่าน้ำบ่ขุ่นดีนะน้ำใสดีให้น้ำใส
มันบ่ค่อยโตน น้ำบ่ค่อยโตน มันเลยบ่ อั่น ขุ่น
อ้าว
เอ้า เต้นยึบๆเต้นยึบ
ปลาบุกแปลกนะ
ๆ โอ
โอ้ย้ไปละตัวนึงโอ้ยปลานี่ชัดบ่
ย เออ ได้อยู่ <laughs>
ได้อยู่เว้ยเอาลองดูแล้วคนสิมาจ้ะ
แล้วร้อนร้อนมาไหม
เออกวักมาเอาสะดุ้งไว้พุ่นละ
เออนี่นะแม่
สะดุ้ง เอาขึ้นโน้นพุ่นน่ะ
น้ำมัน หามันมันอยู่ตรงพุทธ
อืม มีหวังติดตั้งดอก ตั้งหวังพุ่นละหังถือช่องไม้น่ะ
มาคือเก่าหั่นละ
ยังว่าเอาสะดุ้งขึ้นไว้ฟังพุ่นละ โอ้ปากแปลกกันนี่นะเป๊ก
ออกซะเนาะ ออกซะเนาะ นี่ปลาสร้อยอยู่นี่ก็มี
อ้าว ไปสองนะ
เดี๋ยวเพิ่นเอาห่อเขาไว้พร้อมบ่พอ
ถามก่อนถามก่อน
คือพอ
เอ้า เหียจ้อย
เอาห่อเขามาให้พร้อมบ่ เพิ่นเอาห่อเขามาให้น้ำบ่เนี่ย บ่ตาเพิ่นเอาห่อเขามาให้น้ำเดียว
ไม่ได้แก้เลีย
อยู่บ่ได้แก้เหลือนะ
เออ <laughs>
บ่เอามาห้อยมาพร้อมบ่
นั่น
บ่แก้แล้วท่านเขากินแล้ว
สิแก้ฮอดยามมื้อเว้นดอกสะลือ แมลงมีมีตัวก็กึบอ่ะ
สามกิโลนี่ละ ประมาณนี้ละ
โอ้ยเสียงที่เป็นตะขาบ
สามกิโลนี่ได้แท้
เดี๋ยวละ ป่า
ปก <laughs>
นั่น
ถุงเดียวนี่พอครับ ฮะ ไม่จะกี่เป็นยังไงบุ ขาก็เป็นแต่เหลียวเฮียง
หมดกดคน
น้องว่าสิไปเขาบ้าน เขาเลย ป่ากับมดพอดีว่างั้น
โอ้จักมดจักหยังดอกเต็มอยู่
หมดได้ละหมดหลาย น้ำมากมันเป็นจังซั่น
เฮ้อปลาหยังคีบแดงๆครับบาดเนี่ย
ปลาลาม
โอ้ปลาคอยลาม
ปลาลามเพิ่นเอิ้นนี่เดี๋ยวนี้แดง
กำลังสิว่าปลานวลจันทร์เนี่ย
ๆ
<laughs> คือตัวน้อยซั่นเด้อ
โอ้จะดงยังขาดเลยยังโกงโกงโกง
เนี่ยเขาปลากับเขากันก็ แล้วก็เสียเงี้ยเพิ่นแล้วก็เอาแต่ปลาเท่าบัด
แล้วก็เสียเงี้ยก่อนสิ
เสียเงี้ยก่อนก็
เจ้ากินข้าวไปจ้ะ
เดี๋ยว
เอา
ตำผมหุ้งมันก็กินกับเจ้านี่แล้ว
แม่น่ะก็เกิดเลยมาจอดพี่ กินมันก็ต้องลงเทศ
แม่น กินได้น้ำเลยเจ้า
เออ กินแบบนั้น จะกินลูกเราหรอวะ เอาสะดุ้งว่าเอาเป็นจังหวะกัน เอามาเจียวทำไมอันนี้
นี่นะครับผมคันมาคลิปนี้นะครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะเด้อครับผมที่สำคัญคอมเมนต์ไว้นะครับ
ช่างวังเนี่ย
เพื่อจะได้เป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อไปครับผมสำหรับมื้อนี้ สวัสดีครับ
เป๊ก